พี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับคนกลางป่าสายลุยเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิมาหาปลาเด้อ หาปลาใส่มอง แต่ว่าบ่ได้ไล่เด้ ใส่ บ่ได้ไล่หนอง กลางหนองเนาะพี่น้องเนาะ ไล่กลางโคก พักยาง เฮาก็มาไล่ปลา เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยนี่ สายลุยกำลังลุยหนามไปเลย ไล่เลยเด้อ มื้อนี้ไล่ปลานะคะ โอ้ บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันแดด ไปยกขึ้นดู ปลาไซส์เล็ก ปลาไซส์เล็กเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือไซส์เล็ก ออกข้างนอกหรือออกทางในเนี่ย นี่ออกเลย กลับบ้านแล้ว ค่ำแล้ว พักหน้ายางก่อนพี่น้องเอ๋ย แล้วก็มาหากินหาอยู่ ลุยหนอง แต่บ่ได้ไล่ปลาใหญ่ บ่ได้ไล่อยู่กลาง ไล่อยู่เลาะฮิม หนองทำมาหากินเด้อ แม่นแต่ว่าผู้เดียว
เร่ง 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 เอ้ย ฟ้าว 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 ฟ้าว
ถึงฝั่งแล้ว ถึงฝั่งแล้วเด้อพี่น้อง นี่รถจอด ได้เวลาจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวสิสรุปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่งปลาให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่คือปลาวันนี้ สวยบ่ สวยไหมพี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาสิ อย่าลืมกดติดตามคนกลางป่าสายลุยแหน่เด้อ บ๊ายบายพี่น้อง
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว